ถือเป็นอีกหนึ่งนางงามนะคะที่มีฐานแฟนคลับและก็ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศเลยสำหรับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่เรียกได้ว่าชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ มีงานรุมจนชาวเน็ตต่างติดแฮชแท็กอิงฟ้ามหาชน ต้องบอกเลยว่าเธอกำลังฮอตแบบขั้นสุดเลยจริงๆ กระแสการตอบรับดีเยี่ยม มีทั้งงานพรีเซนเตอร์นะคะ งานรีวิว ขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลง โอ้โห แบบปังสุดๆ แบบหยุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าใครนะคะยังจำได้หลังจากที่สาวอิงฟ้านะคะได้รับตำแหน่งเพียงแค่หนึ่งวันกับมีดราม่าถาโถมเมื่อค่ายเก่านะคะออกมาฟ้องเนื่องจากละเมิดสัญญาเพราะยังมีสถานะเป็นศิลปินในสังกัดอยู่ โดยในตอนนั้นนะคะทางค่ายเก่าค่ะได้ออกมาชี้แจงว่าบริษัทแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะจำกัดขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่านางสาวอิงฟ้าวราหะหรือมุกอิงฟ้ามีสถานะเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงของบริษัทตามสัญญาที่ชอบด้วยกฎหมายไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในสัญญามีข้อตกลงระบุอย่างชัดเจนว่าห้ามมิให้รับงานแสดงต่างๆเช่นการเป็นพิธีกรแสดงละครแสดงภาพยนตร์ขับร้องเพลงถ่ายแบบเดินแบบหรือรับจ้างโฆษณาให้บุคคลอื่นเว้นแต่จะได้รับความยินยอมและลายลักษณ์อักษรจากบริษัทก่อนทุกครั้งและยังมีรายละเอียดอีกหลายประการนะคะดังนั้นการใดที่กระทำขึ้นอันเป็นการละเมิดข้อตกลงในสัญญาที่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวบริษัทจะดำเนินคดีกับผู้ละเมิดให้ถึงที่สุดประกาศณวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหลังจากนั้นนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้รับการเคลียร์หรือเจรจากันกับทั้งสองฝ่ายโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะทางค่ายแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะก็ได้แถลงการยาวเหยียดเลยโดยก็จะย่อมาคร่าวๆนะคะว่าตามที่มีข่าวการกระทำผิดสัญญาศิลปินระหว่างค่ายแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดกับนางสาวอิงฟ้าวราหะหรือมุกศิลปินในสังกัดได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสื่อมเสียดังที่ปรากฏในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆในขณะนี้ทำให้บริษัทแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดได้รับความเสียหายสร้างความเกลียดชังและขาดความเชื่อถือในการประกอบธุรกิจตลอดจนการถูกใส่ร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามโดยสัญญาที่ระบุไว้เป็นเวลา สิบสอง ปีนั้นเป็นการยินยอมของทั้งสองฝ่ายตามหนังสือสัญญา ก่อนที่ล่าสุดนะคะจะทำเอาแฟนคลับใจหายไม่น้อยนะคะต้องเอามือทาบอกอย่างแรงเมื่อทางด้านเต๋าทีวีพูนะคะนักข่าวบันเทิงชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความที่ว่าค่ายเพลงดังยื่นฟ้องนางงามนักร้องชื่อดังอิงฟ้าคิดค่าเสียหาย หนึ่งพัน ล้านบาทพร้อมระบุแคปชั่นว่างานนี้จบที่ศาล จากนั้นค่ะทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะคะหัวเรือใหญ่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวว่าหมายศาลจากคุณยายมาถึงแล้วอลังการสมการรอคอยแฮชแท็กอิงฟ้ามหาชนจากนั้นค่ะอิงฟ้าวราหะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบสั้นๆว่าเฮ้อ และต่อมาค่ะณวัฒน์นะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งพร้อมโพสต์แซบอีกว่า หนึ่งพัน ล้านข่าวผิดที่ถูกคืน หนึ่งพันสองร้อย ล้านและได้อ่านสัญญาของอิงฟ้าวราหะแล้วทุกตัวสนุกดีครับคุณตำรวจนครสวรรค์ซึ่งก็มีแฟนแกนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างท่วมท้นรวมไปถึงสาวแอนนานะคะที่เข้ามาเมนต์เช่นกันว่า support ลูกสาวทุกทางค่ะ และล่าสุดนะคะอิงฟ้าวราหะค่ะก็ไม่รอช้านะคะได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าตัวค่ะก็บอกว่ารู้สึกตกใจเพราะในชีวิตไม่เคยมีหมายศาลมาก่อนก็มีความเตรียมใจไว้แต่แรกว่าต้องเจอย้ำชัดนะคะทีนี้ก็มาสู้กันอีกทีนึง
เออ
ก็ <laughs> เดี๋ยวมาสู้กันอีกทีหนึ่งค่ะ ตามความเป็นจริงเนาะย้ำอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
จริงๆแสดงว่า
ไม่เหนือนะ เพราะว่าก่อนหน้าเราเอ่อศิลปินในค่ายก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อ่าแล้วได้ปรึกพอเห็นพอเห็นหมายเรียบร้อยได้คุยกับพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์เขาว่ายังไงบ้าง
อันดับแรกเลยเขาก็ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเราทำงานเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราสู้กันไปตามความจริง แล้วก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการ
อิงฟ้าเราเห็นเขาส่งมาอย่างเงี้ยเราตกใจ
ก็แอบตกใจนะ เพราะว่าในชีวิตเราก็ไม่เคย
ได้ไหมได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย มีหมายศาลมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ได้มีการเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่แรกว่าจะต้องเจอรูปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
กังวลไหมเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปประกวดด้วยแล้วมันก็อยู่ดีมามีเรื่องที่แบบคุณฟ้องหมายศาล
อืมหนูว่าปัญหาต่างๆไม่ไม่อาจจะไม่ได้แบบแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันมันมันอาจจะทำให้เราแบบแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็หนูก็เชื่อว่าไม่มีมารบารมีมันต้องไม่เกิด
แต่ไม่ใช่ไม่บั่นทอนจิตใจเราที่จะไปเวทีอินเตอร์
มันก็อาจจะมีนิดนึงนิดนึงที่ทำให้เรากังวลก็คือหลักๆเลยตัวหนูเองอะหนูก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว แต่แค่กลัวว่าเหมือนแบบเราเกรงใจบอสด้วย แล้วก็เกรงใจพี่ๆทุกคนที่เขาจะต้องมารับเรื่องที่จะต้องแบบดูแลเราตรงนี้ด้วย
อย่างว่าอย่างเวลาอิงฟ้าเจอปัญหานี้เราจัดการความคิดความรู้สึกเรายังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอหนูมันปลงไปแล้วอ่ะก็ก็เชื่อว่ามันก็จะต้องผ่านไปได้ด้วยดีเพราะเราก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้มันไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะแล้วเราก็ทำตามถูกต้องแบบในชีวิตที่มันควรจะเป็นไปใช่ก็ก็ยึดถือความถูกต้อง
เรารู้สึกไงว่าเรายิ่งดังดราม่ามันก็ยิ่งมาพร้อมกับความดัง
อยู่แล้ว ก็ ก็ก็รู้สึกค่ะ
มันมันเป็นการแลกที่รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากนะวันนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไป
อืม คุ้มค่าไหมเหรอคะมันก็ก็ก็คงคุ้มแต่ว่าสิ่งที่ที่มันจะต้องเหมือนแบบ แน่นอนความเป็นส่วนตัวหรือว่าความสุขภาพจิตอะไรเงี้ยก็ต้องมีนิดนึงที่จะต้องเตรียมรับเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เหมือนแบบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราอยู่ในที่ที่มันสว่างมากๆเรากระดิกตัวนิดนึงทำอะไรมันก็แบบเป็นประเด็นได้หมด
เมื่อจัดการกับตัวเองไงเพราะสุขภาพจิตเรามันต้องนอยเพราะเวลาอยู่คนเดียวนั่งมองกระจกอย่างเงี้ย
ก็มีเดี๋ยวต้องไปพบแพทย์เหมือนกัน
เอาเหรอ
ใช่เพื่อเหมือนแบบ
แบบว่าเรามีภาวะหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เออจะเป็นสิ้นเดือนนี้ค่ะที่จะที่จะไปอีกรอบ
มีแอบร้องไห้กับตัวเอง
ก็มีบ้างนิดหน่อยแบบบางทีแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็ระบายออกมาไม่อยากเก็บไว้
จากคลิปดังกล่าวค่ะต่างก็มีชาวเน็ตนะคะจำนวนไม่น้อยเข้ามาคอมเมนต์ให้อิงฟ้านะคะบอกว่าให้สู้ต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเก่งอยู่แล้วน้องต้องผ่านมันไปได้นะครับเธอเก่งที่สุดในโลกเลยรู้ไหมเธอเก่งแบบที่ไม่เหมือนใครจำไว้ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปสบายใจได้เลย มันไม่มีบารมีไม่เกิดจริงๆ คุณพระคุ้มครองเทวดารักษาแดดดี เป็นคนดีต้องผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้ตลอดไปครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความเขาบอกว่า หนึ่งพัน ล้านก็สบายไปหลายปีเลยอะโหดเกินสู้ๆนะบอส ทนายอิงฟ้า ยังไงเราก็ให้กำลังใจสาวอิงฟ้านะคะให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปให้ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ